อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแอมป์จิ๋วนะครับ ตอนนี้เราก็สั่งเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ มีอยู่ลังหนึ่งนะครับ ก็มีไม่เยอะนะครับผมตัวนี้ อ่าเป็นแอมป์จิ๋วที่มีระบบบลูทูธนะครับในตัวนะครับอ่าเดี๋ยวดูกัน อันนี้เรามีอยู่ประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันครับ สมมุติว่าตัวนี้เลยเป็นลำโพงที่เรามีแต่ลำโพงนะครับ sub ตู้หนึ่งนะครับลำโพงเสียงกลางนะครับที่เรามีนะครับ แต่เราไม่มีแอมเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดีมากนะครับ เป็นแอมป์จิ๋วที่ออกมา วัตต์แรงมากแล้วก็ไมโครโฟนรูเสียบพร้อมนะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ผมลองง่ายๆเลยคือผมเล่นกับไฟบ้านเลยเสียบปลั๊กนะครับ ไฟบ้านนะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากจะใช้กับรถยนต์นะครับ ใช้ได้เหมือนกันเรามีตู้ลำโพงไปซื้อตู้มาซื้อดอกมาใส่ นะครับ เราใช้ตัวเนี่ย สายเนี่ยครับ สิบสอง โวลต์ต่อแบตเตอรี่แค่นั้นก็ติดแล้วครับ เปิดสวิตช์นะครับ สอง ปุ่ม นะครับ power จะทำงานระบบบลูทูธทำงานนะครับ เป็นไมโครโฟน Echo นะครับ แท้นะครับ เสียงเพราะ นะครับ ถ้าเราไม่มีไม่เล่นบลูทูธเราจะเอา ซี เอ เข้าตรงนี้ก็ได้นะครับ เหมือนกัน ทีนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองเสียงให้ฟังว่า ตัวนี้ครับผม เปิดปุ๊บบลูทูธติดใช่ไหมอ่าบลูทูธติดเนี่ยเราเชื่อมต่อเลยนะครับบลูทูธเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าแล้วกลับมาแล้วมาเปิดเพลงเลยครับ อ่าแล้วเราก็ มาใส่ เสียงเพลงกันเลยนะครับ นี่ครับ เบสมานะครับ เสียงกลางมาชัด ไมโครโฟนใช้ได้ โลโลเจ็ดโลเจ็ดสามสี่เจ็ดโลโลโลเจ็ด นะครับ ตัวนี้นะครับ มีไมโครโฟนนะครับ เสียบให้สองไมค์นะครับ แถมยังมีวัตที่เล่นกับ sub ได้นะครับ จะมีรูนะครับ เสียบใส่ sub นะครับ นี่นะครับ จะมีช่องใส่ sub นะครับหนึ่งนะครับ ใส่เสียงกลางหนึ่งนะครับ อ่า ไอ้กล่องนี้เราก็ไปทำเก็บเอานะครับ แล้วแต่ ลูกค้าเลยนะครับ แต่เสียงก็ได้ประทับใจครับผม เล่นง่าย เล่นง่ายได้ประทับใจ แล้วก็ ติดตั้งง่ายนะครับ ไฟบ้านก็เล่นได้ ไฟรถก็เล่นได้ ได้ทุกอย่างนะครับ แค่เชื่อมต่อระบบไร้สายกับมือถือแค่นี้ เราร้องเสียงลำโพงเราได้เลยนะครับ ไมค์อยากร้องคาราโอเกะร้องได้เลยตามสบายใจครับ ไม่ต้องแย่งกันนะครับ มีสองไมค์นะครับ เฮ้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  ผมบอกเลยครับการันตีนะครับ ของมีแค่ลังเดียวนะครับ หมดแล้วก็รออีกประมาณ สองสามเดือนนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาถ้าแชทมานะครับ ผมบอกเลยมีส่วนลด แล้วก็ราคาไม่ไม่แพงที่คิดนะครับ ตัดได้ตัดเลยนะครับ ราคามีเท่านี้นะครับ ขอฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ยึบยึบยึบ เสียงดีฟังชัดนะครับ ตัวนี้ ใช้ดีมากลองลองกันเลย นะครับ แชทมานะครับ สวัสดีครับ